คุยอะไร คุยอะไร เออ แปลไม่รู้เรื่องเลย ใครแปลได้บ้างอ่ะ อย่ามาจุหน่อยครับสิลูก เออ มาดุเขาอีก หันหน้ามาหากล้องหน่อย หนูทำอะไร หนูจะเล่นโดเรมอนเหรอ อ่านี่โดเรมอนอยู่เนี่ย นี่นี่ของเล่นอยู่เนี่ย อ่ะ อันนี้ของเล่น อ่า อ่า ป้อนน้อง ป้อนน้อง เออ ป้อนน้องหน่อย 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 นี่ไงน้องอยู่ในโดเรมอนเนี่ย ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย คุกกี้ คุกกี้ <laughs> คิดทำไมล่ะลูกของเล่น เออ หน่อยครับ แม่ครับเหรอลูก แม่ครับหรือหน่อยครับ อันหน่อยครับผมครับผม อันแน่ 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 <laughs> อันแน่ เก่งจริงๆ อืม อันแน่ คุยอะไรไม่รู้เรื่องเลย นักเลงอะลูก เอามาแต้แวดแต้แวดอะไรล่ะลูก อันแน่ อันแน่ เก่งจริงๆ เล่นอะไรหนูเล่นอะไร คุยอะไรอ่ะหนูคุยเก่งอ่ะหน่อยครับ ฟังไม่รู้เรื่อง คุยอะไรลูก อันน่ะ นักเลงอ่ะ หืม นักเลงจริงๆ น่ะ ไปหาเรื่องเขาอีก โดเรมอนเขาอยู่ของเขาเฉยๆ แล้วหนูไปหาเรื่องเขาทำไม ไอ้นั่นเล็บ โอ๊ยตาย จิกกู อ่ะ อันนี้โดเรมอน เล่นโดเรมอน เล่นโดเรมอน เล่นโดเรมอนเนี่ยลูก นี่ เอามาคุกกี้กับโดเรมอนนะ ป้อนน้องหน่อย น้องหิว เออ ป้อนน้องหน่อย ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย เออ น้องหิว น้องหิว ป้อนน้องหน่อยเร็ว เออ เร็ว หนูกินอะไรมาวันเนี้ย ป้อนน้องหน่อย เออ ไม่ต้องเลย มารักหน่อยครับ เนี่ยไม่ต้องเลย ป้อนน้องหน่อยเดี๋ยวอ่ะ นี่ เออ รักหน่อยครับผม รักหน่อยครับผม <laughs> คุยอะไร แน่ อันแน่ <laughs> คุยอะไร อืม คุยอะไร แน่ แน่ <laughs> รักหน่อยครับผม เดี๋ยวลูก จิ๋วจิ๋ว เดี๋ยวจิ๋วจิ๋วค่อยออก ให้น้องออกแป๊บหนึ่งลูก เออ น้องจะได้ใจดี เออ ให้น้องออกแป๊บหนึ่ง พุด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  แล้วอะไรต่อ <laughs> เออโห ใครมันจะเก่งเกินเนี่ย แสบเนี่ย ครับ รักหน่อยครับ เออ รักหน่อยครับผม เอาชัดๆสิลูก จะเล่นหรือจะป้อนข้าวน้อง เออ รักหน่อยครับ นั่นแหละ เอาเป็นเพลงสิลูก เพลงที่หน่อยครับสอนอ่ะ อืม ครับผม คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ อ่ะ อุ้ย โอ้ย มาดุเขาอีก จับของตัวเองก็ไม่ได้ เออ เออ ดุจริงๆ แอะ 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 ไม่ต้องมาจุเขาเลย แน่ แน่ เดี๋ยวจับของหน่อย จับของหน่อย จับหน่อย จับนิดเดียว หวงทำไมกันเนี่ย เขาเอามาให้ตัวเองอ่ะ จะมาหวงทำไม แน่ แน่ เขาแตะนิดนึง แตะนิดนึง อืม แตะนิดนึงแหละ แตะนิดนึงนะ แตะนิดนึง คุกกี้ คุกกี้ <laughs> หน่อยครับ อ่ะ เปลี่ยนหน่อยครับแล้วลูก รักหน่อยครับ หน่อยครับ รักหน่อยครับ อ่า หน่อยครับ รักหน่อยครับ หน่อยครับ รักหน่อยครับผม เจ๊เจ๊เจ๊อะไรอะลูก อืม รู้ชวนคุยอะไร เออ รักหน่อยครับผม อืม <laughs> นั่นแน่ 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 เออ รักหน่อยครับผม <laughs> เออคุยอะไรอ่ะ อ้าอย่ามาจิกเขา <laughs> อืมอืม ป้อนน้องหน่อย น้องหิว ป้อนน้องหน่อย นั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> เนี่ย หนูไปแกล้งเขาอะลูก ไปแกล้งพี่เขา <laughs> อืม อืม เก่งจริงๆ อ่า อ่า ป้อนน้องสิลูก ไม่ใช่จิกน้อง เออ ป้อนน้องหน่อย เออ รักหน่อยครับ ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย น้องหิว ป้อนข้าวน้องหน่อย รักหน่อยครับผม เก่งจริงๆ อ่า อ่า เล่นอะไรอ่ะ เล่นโดเรมอนอ่ะ อืม <laughs> ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ เออ ครับ เก่งจริงๆ เออ เก่งจริงๆ อืม อืม เก่งจริงๆ <laughs> ปิดแล้ว